เผยแพร่มีคลิปจากเพื่อนๆนักแสดงตลกที่ส่งกำลังใจไปถึงน้าค่อมไม่ว่าจะเป็นคุณตั๊กบริบูรณ์ที่บอกว่าไม่มีอะไรทำน้าได้หรอกเพราะว่าน้าเป็นคนเก่งแข็ง รักนะครับ ส่วนคุณแจ๊สชวนชื่นก็บอกว่าเป็นกำลังใจพี่ค่อมรักเสมอนะกำลังใจน้าค่อมให้หายให้กำลังใจน้าค่อมให้หายเร็วๆแล้วก็ยังมีคนอื่นๆนะครับคุณบอลเชิญยิ้มคุณป๋องกพลคุณนายคอมเมเดียน ขณะที่ในโลกโซเชียลตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาจนถึงเช้าวันนี้ก็มีการติดแฮชแท็กส่งใจให้น้าค่อมจนกลายเป็นแฮชแท็กที่ติดเทรนด์อันดับหนึ่งใน Twitter เลยนะครับ ตุ๊ดโพสต์สตอรี่ตุ๊ดโพสต์สตอรี่มีคนประสานมาเรื่องส่งต่อเคสน้าค่อมไปที่โรงพยาบาลศิริราชให้โรงพยาบาลต้นทางติดต่อ refer เคสไปได้พร้อมกับให้เบอร์ติดต่อแล้วก็ขอเบอร์ติดต่อไปทางคนใกล้ชิดกับน้าค่อม ก่อนที่ล่าสุดคุณเอมจะโพสต์สตอรี่อีกนะครับว่าทราบข่าวว่าทางพี่บอลติดต่อไปทางโรงพยาบาลแล้วค่ะขอบคุณทุกคนที่ช่วยบอกนะคะ อาการล่าสุดของน้าค่อมนั้นนะครับคุณนุ้ยเชิญยิ้มแล้วก็นายโย่งเชิญยิ้มบอกว่าตอนนี้ก็รู้เหมือนกับทุกๆคนครับเพราะว่าติดตามอาการผ่านอินสตาแกรมของลูกสาวน้าค่อมเพียงช่องทางเดียวไม่ได้โทรไปถามลูกสาวน้าค่อมเพราะว่าสภาพจิตใจของน้องยังอ่อนไหว ตอนนี้ทุกคนทำได้เพียงโพสต์ให้กำลังใจและลุ้นอาการป่วยของน้าค่อมทุกวัน มั่นใจว่าน้าค่อมต้องหายแน่นอน ท่านผู้ว่าปูนะครับนายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครที่ไม่รู้สึกตัวตอนป่วยนานถึง สี่สิบสอง วันจากทั้งหมด แปดสิบสอง วันที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวให้กำลังใจน้าค่อมชวนชื่นและอาต้อยเศรษฐาสิริฉายาโดยบอกว่าการระบาดรอบนี้ค่อนข้างรุนแรงมีผู้ป่วยจำนวนมากที่อาการเข้าขั้นวิกฤต ซึ่งกรณีของคนวงการบันเทิงอย่างอาต้อยและน้าค่อมที่มีอาการทรุดลงบางท่านบอกว่าอาการคล้ายกับตนตอนที่ป่วยหนัก อีกทั้งยังทราบว่ามีผู้ป่วยที่อาการหนักกว่าน้าค่อมหรือว่าหนักกว่าตน และผู้ป่วยสูงอายุก็มีอีกจำนวนหลายราย ผู้ว่าปูบอกว่าก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ทั้งอาต้อยน้าค่อมและผู้ป่วยคนอื่นๆทุกคน ขอให้อาการของทุกท่านดีขึ้นในเร็ววันได้ตื่นขึ้นมารับรู้ถึงความรักความห่วงใยจากคนในครอบครัวจากคนใกล้ชิด ที่รอคอยการกลับมาของทุกๆท่านอยู่ทุกวินาที ได้มาเห็นถึงกำลังใจจากคนไทยอีกหลายคนที่เอาใจช่วยและส่งความปรารถนาดีผ่านช่องทางต่างๆขณะเดียวกันท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครยังได้ขอบคุณทีมแพทย์พยาบาลบุคลากรจากทุกโรงพยาบาลไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่นะครับโดยเฉพาะแพทย์วิกฤตแพทย์โรคปอดและโรคทางเดินหายใจที่กำลังทำงานหนักเพื่อรักษาชีวิตของผู้ป่วยทุกคนอยู่ในเวลานี้ครับ นอกจากเหล่าดารานักแสดงที่อาการน่าเป็นห่วงแล้วตอนนี้หลายคนก็กังวลไปถึงอาม่าที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับเป็นกรณีที่มีการโพสต์ขอความช่วยเหลือทางโลกออนไลน์กันตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเป็นกรณีของครอบครัวหนึ่งที่อาศัยอยู่แถวบางคอแหลมครับมีทั้งหมดหกคนทั้งหกคนนี้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หมดเลยมีรถพยาบาลมารับสามคนไปรักษาตัวแล้วส่วนอีกสามคนอาม่าหนึ่งในอาม่าหนึ่งในสามคนเสียชีวิต ล่าสุดทีมกู้ภัยได้ไปรับศพอาม่าที่เสียชีวิตแล้วขณะที่อาม่าอีกสองคนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็มีรถพยาบาลที่ไปรับเพื่อนำตัวไปรักษาแล้วเช่นกันครับ จากกรณีที่มีครอบครัวผู้สูงอายุติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งบ้าน ในบ้านพื้นที่ในบ้านพื้นที่เขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานครซึ่งหลังจากที่โทรไปแจ้งที่สายด่วนแล้วก็รอความช่วยเหลือรอรถพยาบาลมารับตัวนานหลายวันครับจนทั้งหมดมีอาการป่วยรุนแรงขึ้น ต่อมาเมื่อตรวจสอบตามข้อมูลและหมายเลขโทรศัพท์ที่ระบุเบื้องต้นทราบข้อมูลว่าก่อนหน้านี้มีรถพยาบาลและเจ้าหน้าที่มารับตัวสมาชิกในบ้านที่ติดเชื้อโควิดไปแล้วก่อนหน้านี้สามคนก็เหลืออีกสามคนครับเป็นอาม่าที่อายุระหว่าง เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้า ปี ก็รอความช่วยเหลืออยู่ จนกระทั่งอาม่าหนึ่งในสามคนอายุ แปดสิบสี่ ปีนะครับนอนหมดเรี่ยวแรงและเสียชีวิตลง ทางเพจ Drama Addict ก็ได้มีการอัปเดตว่าเมื่อประมาณ ห้าทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมากลุ่มสื่อมวลชนช่วยประสานไปยังมูลนิธิปอเต็กตึง อาม่าที่เสียชีวิตหลังรอคอยมานานถึง หก ชั่วโมง ล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมาสำหรับอาม่าอีกสองคนที่เหลือภายในบ้านก็ได้มีเจ้าหน้าที่นำรถพยาบาลมารับตัวส่งตัวไปรักษาอาการโควิดแล้วนะครับ ทั้งนี้เพจ Drama Addict ยังพบว่ามีผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เข้ามาโพสต์ขอความช่วยเหลือเป็นจำนวนมากครับ ด้วยสาเหตุเดียวกันเลยก็คือยังรอเตียงอยู่ตามที่คุณผู้ชมเห็นบนจอนะครับส่วนใหญ่บอกว่าเป็นวัยกลางคนเป็นผู้สูงอายุ แล้วก็มีคนที่ตั้งครรภ์ด้วยนะครับ ขณะที่นายอนุทินชาญวิรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมระบุว่าให้กทมเร่งหาระบบคัดกรองความรุนแรงของผู้ป่วยที่ยังรอเตียงรักษา ส่วนสปสช.ก็จะเตรียมหาอุปกรณ์ชุดตรวจในการวัดไข้วัดออกซิเจนตามบ้านเพื่อติดตามอาการของผู้ป่วยหากวิกฤตก็จะเข้าไปดูแลทันทีครับ
จะจัดพวกชุด ตรวจตัวเองอยู่ที่บ้านนะพวกเครื่องวัดไข้เครื่องวัดค่าออกซิเจนนะครับ อย่างเงี้ยเป็นชุดเลยแล้วก็ ให้ทางโรงพยาบาลแต่โรงพยาบาลเนี่ย คอยสำรวจว่าคนไข้คนไหนที่เข้าเข้าข่ายว่าอาการ ติดเชื้อเนี่ยแล้วยังอยู่บ้านยังรอเตียงอยู่เนี่ยก็อย่างน้อย จัดไอ้พวกเครื่องวัดอย่างนี้เข้าไปก่อนเครื่องวัดความดันด้วยนะครับ ก็ เขาจะส่งเป็นแพ็คไปไปตามบ้าน นะแล้วก็ถ้าเกิดมัน มีแบบเกินค่าที่ที่ที่ ที่เรียกว่าต้อง ต้องต้องต้องถึงมือหมอหมออย่างด่วนแล้วเนี่ยเขาก็จะได้ รีบ แหกคิวไปก่อน
อย่างที่เกริ่นตอนต้นนะครับว่าวันนี้เราพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ทะลุ สองพัน รายนะครับมีสูงถึง สองพันเจ็ดสิบ ราย ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดนับตั้งแต่มีการระบาดมาทุบสถิติใหม่เลยทำให้ถ้าเกิดเราดูตัวเลขผู้ติดเชื้อในประเทศไทยเฉพาะแค่เดือนเมษายนตอนนี้ทะลุ สองหมื่นหนึ่งพัน รายแล้วครับ โฆ สินวิษณุโยธินนะครับอธิบายว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตวันนี้มี สี่ รายและติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่วันนี้มีถึง สองพันเจ็ดสิบ รายซึ่งเป็นสถิติสูงที่สุดนับตั้งแต่มีการระบาดมาส่งผลให้จำนวนผู้ป่วยยืนยันสะสมเพิ่มขึ้นเป็น ห้าหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ราย ในจำนวนนี้เป็นผู้ป่วยยืนยันสะสมในระลอกใหม่ก็คือช่วงเดือนเมษายนนี้ถึง สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ราย เสียชีวิตสะสมรวมแล้ว ยี่สิบเจ็ด รายนะครับ ในจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองพันเจ็ดสิบ รายนั้นคุณหมอทวีสินบอกว่าเป็นคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศและเข้าสถานกักกัน แปด รายมาจากตุรกี หนึ่ง ราย อินเดีย ห้า ราย ปากีสถาน หนึ่ง ราย และมาเลเซีย หนึ่ง ราย ขณะที่เป็นการติดเชื้อในประเทศยังคงเป็นการส่วนใหญ่ครับติดเชื้อในประเทศส่วนใหญ่สูงถึง สองพันหกสิบสอง ราย เป็นผู้ป่วยรายใหม่จากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการ หนึ่งพันเก้าร้อยสอง รายและผู้ป่วยรายใหม่จากการค้นหาเชิงรุกในชุมชน หนึ่งร้อยหกสิบ ราย นอกจากนี้ยังพบว่ามีผู้ป่วยอาการหนักเกือบ สี่ร้อย ราย แล้วขณะนี้เกือบ หนึ่งร้อย รายเนี่ยอาการโคม่าอาการวิกฤตต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับทีนี้ก็เลยเป็นประเด็นสำคัญที่นักข่าวพยายามจะถามไปยังโฆษกสบคครับว่าจำนวนตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันของเราที่ทะลุ สองพัน คนแบบนี้จำนวนตัวเลขผู้ป่วยอาการหนักที่มีหลายร้อยคนแบบนี้ระบบสาธารณสุขของไทยรับได้หรือไม่ โดยเฉพาะเรื่องของยาบุคลากรทางการแพทย์แล้วเรื่องของเตียงเพียงพอหรือเปล่า คุณหมอทวีสินก็ยอมรับว่ามีผลกระทบแน่นอนเพราะไม่รู้ว่าปลายทางจะเป็นยังไงเป็นสิ่งที่เราประเมินสถานการณ์ไม่ได้ ถ้ามีเตียงไม่เพียงพอก็ต้องเพิ่มให้มันมากขึ้น ในที่ประชุมสบคจึงย้ำให้กทมและปลัดกระทรวงสาธารณสุขพูดคุยกับทุกภาคส่วนเพิ่มจำนวนเตียงในสถานที่เดิม โฆษกสบคบอกว่าขณะนี้เตียง ไอ ซี ยู ของกรุงเทพมีจำนวน สองร้อยหกสิบสอง เตียงมีเตียง ไอ ซี ยู ที่ว่างอยู่แค่ หกสิบเก้า เตียงนะครับ ส่วนห้องแยกความดันลบจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เตียงว่างอยู่ หกสิบเก้า เตียงเช่น ยามหาเตียงแล้วก็เจ้าหน้าที่เพิ่มอยู่ ซึ่งที่ประชุมสบคก็ห่วงใยถึงเรื่องจำนวนเตียงที่จะต้องรองรับอัตราการติดเชื้อที่เพิ่มขึ้น โดยถ้าประเมินว่าการติดเชื้อมีวันละ หนึ่งพันห้าร้อย คนใช้เตียงทั้งประเทศวันละ ห้าสิบสอง เตียงโดยกรุงเทพเนี่ยอยู่ที่วันละ สิบถึงสิบสาม เตียงหมายความว่าเราจะเหลือเตียง ไอ ซี ยู ในกทมใช้ได้อีกเต็มที่ก็แค่ หกถึงแปด วันข้างหน้าเท่านั้น ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขต้องรับไปบริหารจัดการนะครับ ส่วนเตียง ไอ ซี ยู ทั้งประเทศขณะนี้คงเหลือ หนึ่งพัน เตียงใช้วันละ ห้าสิบสอง เตียงหมายความว่าจะใช้ได้อีกแค่ สิบเก้า วันไปฟังเสียงคุณหมอทวีสินครับ
ส่วนของประเทศไทยต้องการเตียง ตอนนี้มีเตียงทั้งหมดเนี่ยนะครับมีประมาณสัก คงเหลือประมาณพันเตียงเนี่ยนะครับก็ใช้ได้ประมาณอีกสักประมาณห้าสิบ ใช้ประมาณต่อวันเนี่ยนะครับห้าสิบสองเตียงเพราะฉะนั้นจะรองรับได้อีกประมาณสิบเก้าวันก็ยังประมาณสักเกือบเกือบสามสัปดาห์ของทั้งประเทศนะครับนี่คือสิ่งที่เป็น ภาวะที่เร่งด่วนของกทมนะครับตัวเลขเหล่านี้กระทรวงสาธารณสุขก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับตอนนี้ พยายามบูรณาการเตียงนะครับแล้วก็บูรณาการทรัพยากรของคนที่สำคัญนะตอนนี้ก็มีข่าวคราวอย่างที่เราเคยได้รับทราบว่าไม่ใช่แค่เตียงอย่างเดียวแล้วจะรักษาผู้ป่วยได้จำนวนของบุคลากร ที่เป็นแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ทั้งหลายก็ต้องทำงานกันอย่างหนักมากๆ
ส่วนประเด็นเรื่องของสายด่วน หนึ่งหกหกแปด หนึ่งหกหกเก้า และ หนึ่งสามสามศูนย์ นั้นคุณหมอทวีสินก็ได้กล่าวขออภัยประชาชนที่ต้องรอสายโดยมีการหารือประเด็นนี้ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับซึ่งพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.แจ้งว่าได้รับอนุญาตจากปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้บูรณาการสายด่วนและนำไปสู่การแก้ไขปัญหา ขอให้ผู้ติดเชื้อฝากเบอร์โทรและข้อมูลผ่านสายด่วนเอาไว้ ขณะนี้ได้จัดชุดกู้สายอีกหนึ่งทีมเพิ่มอีกห้าสิบเบอร์เพื่อติดต่อผู้ป่วยกลับไปจะแบ่งตามอาการนะครับ จากข้อมูลพบว่ามีผู้ป่วยที่รอเตียง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม คนและในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผู้ป่วยรอเตียงเพิ่มขึ้นอีก สองร้อยหกสิบสี่ คนเมื่อวานนี้รับการรักษาแล้ว สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คน โดยเลขาสมช.ได้ขอทราบจำนวนผู้ป่วยที่อาการไม่มากหรือว่าไม่มีอาการที่เรียกกันว่ากลุ่มสีเขียวเนี่ยนะครับ ส่วนปัญหาเตียงที่ไม่เพียงพออยู่ในกลุ่มสีเหลืองและสีแดงครับ โดยผู้ป่วยจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม คนที่อยู่ในระบบจะได้รับการติดต่อกลับไปแจ้งไว้แบบนี้นะครับ ขณะที่กระแสข่าวที่แพร่สะพัดอยู่ในสื่อโซเชียลว่าจะมีการประกาศเคอร์ฟิวมีผลวันนี้ทางโฆษกสบคยืนยันนะครับว่าขณะนี้สบคยังไม่มีการพิจารณาใช้มาตรการเคอร์ฟิวหรือว่าการห้ามออกนอกเคหสถานถึงแม้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อในประเทศจะเพิ่มสูงขึ้นครับ ก็มีความเห็นของคุณหมอสุประโชคจากโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับที่แสดงความเห็นว่าถ้าเกิดรัฐบาลประกาศล็อกดาวน์ห้ามไม่ให้ประชาชนกลับบ้านในช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาสถานการณ์ก็คงไม่หนักแบบนี้ไม่ถึงขั้นวิกฤตประเทศแบบนี้นะครับ นอกจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ทางสภากาชาดไทยบอกว่าตอนนี้เรายังมีวิกฤตขาดแคลนโลหิตด้วยนะครับเพราะว่าโควิด สิบเก้า ระบาดระลอกใหม่เนี่ยทำให้ไม่มีใครที่ไปบริจาคเลือดเลยครับ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยเปิดเผยสถานการณ์การรับบริจาคโลหิตที่ใช้ในการรักษาและผ่าตัดผู้ป่วยนะครับว่าตอนนี้อยู่ในภาวะขาดแคลนเลือดอย่างหนักครับทั้งในส่วนของสภากาชาดไทยและโรงพยาบาลทั่วประเทศกว่า สามร้อยสี่สิบ แห่งเนื่องจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ที่ทำให้การบริจาคเลือดลดลงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่สิ้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ลดลงอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนนะครับ รวมถึงการที่หน่วยงานต่างๆยกเลิกจัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตเพื่อควบคุมการระบาดของโควิด โดยปกติแล้วโรงพยาบาลทั่วประเทศมีความต้องการใช้เลือดวันละ หกพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพัน ยูนิตเพื่อใช้ผ่าตัดผู้ป่วยและสำหรับผู้ป่วยเด็กโรคเลือดอย่างเช่นโรคทาลัสซีเมีย ในปริมาณมากแล้วต่อเนื่องตลอดชีวิต ไม่นับรวมกับผู้ที่ประสบอุบัติเหตุและต้องใช้ใช้เลือดอย่างเร่งด่วนเช่นกันนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมีคนที่บริจาคเลือดลดลงครับจากที่เราต้องการใช้วันละ หกพัน เจ็ดพัน ยูนิตตอนนี้มีคนบริจาคเลือดเหลือแค่วันละ สองพัน ยูนิตเท่านั้น หลังสภากาชาดไทยประกาศแบบนี้ทีมข่าวโมโน ยี่สิบเก้า ก็ลงพื้นที่ไปสำรวจที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติพบว่ามีประชาชนทยอยเดินทางไปร่วมบริจาคโลหิตตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ อย่างไรก็ตามถึงจะมีจำนวนผู้บริจาคที่เพิ่มขึ้นแต่จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ก็บอกว่ายังถือว่าน้อยกว่าช่วงปกติที่ผ่านมา จากการพูดคุยกับผู้ที่มาร่วมบริจาคโลหิตส่วนใหญ่บอกว่าตั้งใจจะมาบริจาคเลือดทันทีพอทราบข่าวว่ากำลังขาดแคลนโลหิตอย่างหนัก ปกติแล้วก็เป็นคนที่บริจาคเลือดเป็นประจำอยู่แล้วรวมทั้งยังเชิญชวนให้ประชาชนมาร่วมบริจาคเลือดให้มากขึ้นเพื่อส่งต่อไปยังผู้ป่วยทั่วประเทศครับ
จากทางไลน์นะคะ เพื่อนส่งข่าวมาว่าทาง สภากาชาดอะค่ะขาดแคลนเลือดในช่วงนี้นะคะเราคิดว่าคนอาจจะมีความกังวลในการบริจาคเลือดแล้วก็เลย อยากเป็นส่วนหนึ่งในการบริจาคเลือดอะค่ะจริงๆแล้วเราก็บริจาคเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะแต่ว่าพอเห็นวิกฤตในช่วงนี้ค่ะว่าขาดแคลนเลือดอะค่ะก็เลยมีความตั้งใจมากๆที่อยากมาช่วยบริจาคเลือดอะค่ะ
ผมก็ค่อนข้างมั่นใจใน สภากาชาดนะครับว่าเขา ในเมื่อเขาประกาศรับบริจาคเลือดแล้วขอรับบริจาคเลือดก็น่าจะมี มาตรการป้องกันต่างๆที่น่าจะ มีความเชื่อถือได้ครับก็อยากเชิญชวนทุกๆคนนะครับมา ช่วยกันบริจาคเลือดเพื่อสุขภาพตัวเองด้วยแล้วก็เป็นการ ทำบุญส่งต่อ ให้ผู้อื่นได้ด้วยครับ
นอกจากนี้ทางศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติได้ขอให้ผู้บริจาคโลหิตช่วยคัดกรองตัวเองก่อนจะมาบริจาคเลือดด้วยนะครับเช่นถ้าเกิดคุณมีอาการไอเจ็บคอน้ำมูกไหลจมูกไม่ได้กลิ่นตาแดงผื่นขึ้นหรือว่าเคยเดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยงและสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ต้องงดบริจาค สำหรับคนที่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิดไปแล้วสามารถบริจาคเลือดได้ครับแต่จะแบ่งออกเป็นสามกรณีคือถ้าเกิดคุณฉีดวัคซีนของซีโนแวคต้องเว้นหนึ่งสัปดาห์ถึงจะบริจาคเลือดได้ ถ้าเกิดคุณฉีดวัคซีนของ แอสตราเซเนกา และจอห์นสันแอนด์จอห์นสันต้องเว้นสี่สัปดาห์ถึงจะบริจาคเลือดได้ และกรณีที่สามกรณีสุดท้ายก็คือถ้าเกิดมีผลข้างเคียงหลังฉีดวัคซีนแล้วก็ขอให้รอจนหายดีก่อนแล้วเว้นอีกหนึ่งสัปดาห์ถึงจะบริจาคเลือดได้ ทั้งนี้ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติจะเปิดรับบริจาคโลหิตวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งจนถึงทุ่มครึ่งส่วนวันเสาร์วันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์จะเปิดตั้งแต่ แปดโมงครึ่งจนถึงบ่ายสามโมงครึ่งครับ ขณะที่ประเทศอินเดียที่ตอนนี้เจอกับการระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างหนักจนระบบสาธารณสุขแทบจะรับไม่ไหวล่าสุดยังเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะครับเพราะว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ห้อง ไอ ซี ยู ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งจนทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบสาม รายครับ เหตุไฟไหม้ครั้งนี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลวิเจวาลาบในเมืองวิราใกล้ๆกับเมืองมุมไบนะครับโดยไฟไหม้เริ่มต้นขึ้นที่แผนกผู้ป่วยวิกฤตหรือว่า ไอ ซี ยู บนชั้นสอง ทางโรงพยาบาลบอกว่าไฟเริ่มลุกไหม้จากเครื่องปรับอากาศจากนั้นก็ลุกลามหนักขึ้นเนื่องจากออกซิเจนจำนวนมากที่ใช้งานอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลได้เร่งย้ายผู้ป่วยที่ต้องการออกซิเจนไปที่โรงพยาบาลใกล้เคียงแล้วและขณะนี้ควบคุมเพลิงได้แล้วนะครับอยู่ระหว่างการสอบสวนสาเหตุ ทางด้านนายนเรนทราโมดีนายกรัฐมนตรีของอินเดียได้ออกมาทวีตแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้สูญเสียด้วย เหตุสลดครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงที่อินเดียต้องรับมืออย่างหนักกับวิกฤตโควิดเนื่องจากประเทศกำลังขาดแคลนออกซิเจนในการรักษาผู้ป่วยโควิดที่มีอาการหนัก ทั้งยังต้องรับมือกับการเผาศพผู้เสียชีวิตที่มีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆต่อวัน และการเพิ่มมากขึ้นของผู้ติดเชื้อรายวันซึ่งทุบสถิตินะครับอินเดียเนี่ยเมื่อวานทุบสถิติโลกไปแล้ว สามแสนหนึ่งหมื่น กว่ารายวันนี้เป็นวันที่สองติดกันมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ รายนะครับ ช่วงหน้าสาวเจ้าของบ้านบอกว่าโดนโจรขโมยของในบ้านมานานกว่าสองปีจับตัวไม่ได้สักทีนะครับสุดท้ายกลายเป็นว่าเพื่อนบ้านนี่แหละเป็นคนก่อเหตุคนร้ายมีวิธีการอย่างไรทำไมถึงจับไม่ได้สักทีอีกสักครู่กลับมาติดตามกันครับ
เราลองมารักรักกันดูคงจะดีมากมาย Let's love, let's love.
Let's เลือกรับดีลสุด love ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมศกหน้า บัตรเดบิต Let's เอส ซี บี พาริส พาเลต
อุปสรรคเข้ามาไม่เคยหยุด แต่ผมก็เอา